นะครับ ให้ทอด กฐินที่วัดโพเก้าต้นนะครับซึ่งเป็นกฐินพระราชทาน นะท่านมีความประสงค์อยากจะร่วมด้วยนะครับก็ ขอกราบเรียนเชิญ นะครับ ทุกท่านด้วยความเคารพ นะครับขณะนี้นะครับพระเดชพระคุณ นะ พระครูวิชิตวุฒิคุณซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาส วัดโพเก้าต้นนะครับท่านก็นะครับได้เดินทางมาถึงยังศาลาการประเรียนแล้วนะครับ ก็ขอกราบ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระครูวิจิตรวุฒิคุณนะครับ นะซึ่งท่านเป็นประธาน นะ หรือว่าเป็นเจ้าวาดของวัดโพเก้าต้นนะครับก็ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพ
ฮัลโหล1 2 3ครับถ้า พี่น้องมาถึงแล้วนะครับใครหิวอาหารนะครับก็รับประทานได้เลย นะครับเพราะว่าจัดไว้สถานที่พระ ภิกษุสงฆ์นั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าว่าพี่น้องหิวโหยอาหารก็ตามมัธยาศัยเลยนะครับตามโต๊ะตามสถานที่ต่างๆนะครับที่ ได้มารอคอยอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ อาหารทั้งอะไรหลายอย่างนะครับที่พี่น้องได้ร่วมแรงและก็ร่วมใจกัน นะครับได้นำมาวันนี้หลายๆที่ด้วยกันนะครับเราก็ลองลิ้มชิมรสดู นะครับต่างสถานที่นะครับอาจจะไม่เหมือนกับที่เราอยู่อย่างบ้านเรา อาหารต่างๆอาจจะรสจืดรส เค็มรสเปรี้ยวรสอะไรก็แล้วแต่ตามมัธยาศัยเลยนะครับบรรดาพี่น้องที่ได้มากันในวันนี้อาจจะได้ ลองลิ้มชิมรสดูหลายๆอย่าง ขณะนี้ขบวนนะครับที่มาจาก สถานที่ประดิษฐานของพระเจ้าตากสินนะครับ ก็ได้กำลังทยอยแห่มาเรื่อยๆในขณะนี้แล้วเพื่อจะมาประดิษฐานนะครับตั้ง อยู่ที่ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ อยู่ที่ บนศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้แล้วนะครับ <coughs> ครับพี่น้องที่กำลังจะมานะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับก็ในด้านอาหารก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เพราะขณะนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกาเสร็จแล้ว นะครับ ครับผู้เป็นวีรชนนะครับชาวบ้านมาลาจัน นะครับ ก็ได้นำหน้าขบวน และหลังจากนั้นก็คงจะเป็นของ บรรดา พี่น้องที่ ได้แต่งย้อนยุคนะครับสืบสานประเพณี ของชาวบ้านบางระจันเรานะครับได้นำขบวน นะครับก็คงจะถึงนะ ศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับกับบรรดาพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ที่ให้ ร่วมความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ที่ในวันนี้เราในฐานะ เป็นเครือข่ายเป็น ลูกเหลนหลานของพี่น้องชาวบ้านบางระจันเรานะครับ ครับดูหนูน้องๆก็ช่วยดู ทางด้านน้ำดื่มนะครับน้ำเย็นๆนะครับพี่น้องที่กำลังจะมากันนะครับก็ ดูอาหารน้ำดื่มเย็นๆนะครับเอามาให้กับ บรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติด้วยนะครับ ครับดูหนูน้องๆนะครับที่เอามาช่วยดูน้ำเย็นๆเอามาให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่กำลังจะมาอยู่ในขณะนี้ นะครับดูให้ทั่วถึงด้วยนะครับดูให้ทั่วถึงด้วยนะครับ ครับนี่ก็คงจะเป็นขบวนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอัฐบริขารต่างๆนะครับที่เราชาวค่ายบางระจัน นะครับได้นำมายัง ที่ประดิษฐานของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับในขณะนี้ก็คงจะถึงในสถานที่เขตพิธีการต่างๆนะครับก็ต้องขอให้ บรรดาพี่น้องทั้งหลายนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจ ในตรงนี้วันนี้เราถือว่าเป็นสิ่งที่เราชาวค่ายบางระจันหรือว่าใกล้เคียงนะครับคงจะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียว ครับที่พี่น้องได้ให้ความร่วมมือนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะครับ และก็อาหารต่างๆนะครับที่พี่น้องได้นำมา และก็พี่น้องเนื้อหิโหยอาหารแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ครับก็ นะครับก็นะเสียงที่ท่านได้รับฟังไปนั้นก็ นะคือคุณพี่ทองสุขนะครับก็ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง นะครับได้รับทราบวิธีการนะครับหรือวิธีการต่างๆ นะครับสำหรับด้านอาหารนะครับพี่น้อง เดินทางมาถึงแล้วหิวโหย เชิญรับทานได้เลยนะครับเชิญรับทานได้เลย ไม่ต้องรอนะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วหิวโหย นะสำหรับอาหารที่อยู่ตามเต็นท์ต่างๆนั้น ท่านรับประทานได้เลยนะครับรับประทานได้เลยท่านไม่ต้องรอ นะครับเพราะว่าเป็นอาหารที่พี่น้องนะทุกท่านได้จัดเตรียม มาเป็นอาหารหวานคาวนะครับมาถวายพระเดชพระคุณนะ ที่บนศาลาการประเรียน นะครับในการทอดกฐินนะครับพระราชทานในวันนี้ เราก็นำมา เป็นโรงทานเลี้ยงกับพี่น้องที่มาร่วม นะทอดกฐินพระราชทานในวันนี้ ฉะนั้นเมื่อพี่น้อง นะครับเดินทางมาถึงแล้วหิวโหย ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอรับทานได้เลย เลือก รับทานตามอัธยาศัยได้เลยนะครับไม่ต้องรอ นะครับไม่ต้องรอ นะครับ สำหรับพิธีการต่างๆนั้นนะครับคุณพี่ทองสุขก็ได้ประชาสัมพันธ์ นะกับพี่น้องให้รับทราบกันเป็นช่วงๆนะครับ สำหรับพิธีการแห่หรือว่าต้อนรับ นะเครื่องอัฐบริขารซึ่ง นะครับทางคณะนะครับซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพได้นำเครื่องอัฐบริขารพระราชทานนะจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้นะ นำมายังศาลาการประเรียนเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นนะครับบรรดาพี่น้อง สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย นะครับท่านตั้งอกตั้งใจ นะครับที่จะมาร่วม ทอดกฐินพระราชทาน กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ นะพระบาท สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในวันนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพ นะครับซึ่งบนศาลาการประเรียนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ นะครับบนศาลาการประเรียนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มา รอรับนะครับสายทานศรัทธานะในการทอดกฐินในวันนี้ จากพี่น้อง นะครับซึ่งท่านขึ้นมาก็จะเจอเจ้าหน้าที่นะครับรอรับท่านอยู่ นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพ นะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ
เชิญครับเอาเก้าอี้
เอาเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ว่ากรรมการวัดนะครับที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับขอเก้าอี้ ลองหมูช่วยหาใครช่วยยกเก้าอี้มาด้านนี้หน่อยเก้าอี้ที่ตั้งอยู่นั่นนะครับ ให้ใครช่วยหน่อย หาลูกน้องช่วยหน่อยลอง ก็ต้องขอขอบคุณรองหมูนะครับนะซึ่งท่านเป็นรองนายกอบต.บางระจัน ช่วยกันหน่อยนะครับนะ ครับผมครับผม ตั้งตรงนี้เลยลองหมู ตั้งแถวนี้เลยครับตั้งแถวนี้ เอาใครๆนะครับช่วยกันหน่อยนะช่วยยกเก้าอี้เนี่ยเรียงนี่นะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับทุกท่านนะฮะเอาช่วยกันนะฮะช่วยกันยกเก้าอี้มาด้วยนะครับช่วยกันยกเก้าอี้มาด้วยนะครับ นะ เอาติดได้เลยนะครับพระป่านะจะเป็นพระป่าการศึกษาหรือว่าเป็นพระป่าเอาองค์พระกฐินที่ร่วมกันนะครับก็กราบเรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านนะที่จะนะครับ ทอดพระป่านะครับร่วมกันกับ ผ้ากฐินพระราชทานในวันนี้ก็กราบเรียนเชิญ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ นะ ก็กราบเรียนเชิญนะครับ ชะลอเครื่องไฟนะมาพบที่ ผมที่ประชาสัมพันธ์หน่อยอ้าว ขอไมค์ ไปตั้งตรงข้างหน้า ตัวนึงขาตั้งด้วยครับผมเดี๋ยวเวลาเขากล่าวคำถวายก็ เดี๋ยวไม่มีไมค์ ครับ บอกว่าใกล้กับตรงแถวนู้นนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับจัดการให้แล้วครับจัดการให้แล้ว นี่ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปรอกำลังไปเก็บของ กำลังไปเอาของ กำลังเดินสายเดี๋ยวพี่ไปบอก
แล้วสาย
ก็คงจะไปแล้วข้างหน้านะก็แข้งขยายอยู่ข้างหลังข้างหลังนี่ใช่ครับ
สายไม้
ชะลอ เอาสายไม้อ้อมไปด้านหลังนะครับศาสนพิธีนะครับ ไม้ลอยมีไหมถ้ามีใบลอยก็ได้
ลอยมากดี
ชะลอนี่มาตรงนี้เลยบางด้านหน้าเดี๋ยวพี่ก็จะไปบอกจุดที่ตั้งให้ พี่ผู้ชายก็เดินไปแล้วนะฮะ นั่น ถามคุณพี่นั่นเลยถามพี่นั่นเลยว่าจะเอาไว้ตั้งตรงไหน นะครับ ครับถ้ามีอะไรที่นะครับ ท่านจะต้องการอะไรนะครับก็เอามาติดต่อที่ ประชาสัมพันธ์ก็ได้เดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์ให้นะครับเดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้หรือว่าจะติดต่องานต่างๆนะครับ ก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ นะครับ ตามที่หลวงพ่อก็ได้ที่นี่ก็ได้แล้วแต่ท่านจะทำนะไปทำหลวงพ่อนั่งอยู่โน่นนะครับ ก็เชิญนะครับนะฮะท่านที่จะมาร่วม ทอดกฐินพระราชทานนะครับมาร่วมกันทำบุญ ก็เชิญได้นะครับเชิญได้นะฮะบนศาลาการประเรียนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่ รอรับสายทานศรัทธาในการทอดกฐินวันนี้ซึ่งเป็นกฐินพระราชทาน นะครับจาก องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะซึ่งท่านได้โปรดเกล้านะครับ นะให้เจ้าหน้าที่นะครับ ได้ นำนะครับกฐินนะครับมา ทอดที่ วัดโพธิ์เก้าต้นของเรานะครับคือ คุณมนวิภานะครับประชัดคดีนะครับซึ่งท่านได้นำคณะนะครับได้นำองค์กฐินนะครับ มานะครับทอดที่วัดโพธิ์เก้าต้นนะครับฉะนั้นพี่น้องจะร่วมกันนะครับจะ ร่วมทอดกฐิน นะครับซึ่งเป็นกฐินพระราชทาน นะครับ จะร่วมกันนะครับกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับท่านจะมาร่วมได้นะครับหรือจะมาถวาย ได้กับพระเดชพระคุณพระครูวิชิตวุฒิคุณนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์เก้าต้น หรือว่าท่าน จะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ซึ่งนะครับซึ่งนำ นะองค์กฐินองค์พระป่ามาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้พระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับโดยการนำของคุณมนวิภานะครับประชัดคดีนะครับซึ่งท่านเป็นนะเจ้าหน้าที่นะครับรับ นะองค์กฐินพระราชทานมาทอดที่วัดโพธิ์เก้าต้นนะครับ ประชันคดีนะครับ กับก็ขอ ประทานโทษนะครับที่ประชาสัมพันธ์นามสกุลผิดหนึ่งนะครับ ก็ คุณมนวิภาประชันคดีนะครับคุณมนวิภาประชันคดีนะครับซึ่งท่าน ได้เป็นนะ ประธานหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับรับพระราชทานนะ กฐินพระราชทานมานะครับ นะให้มาทอดที่วัดโพเก้าต้นนะครับก็ นะ จะมาทอดที่วัดโพเก้าต้นนะครับก็ขอ นะครับกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องทุกๆท่านที่จะร่วมนะ ถวายผ้าพระกฐินกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็กราบเรียนเชิญ พี่น้องนะฮะทุกๆท่านซึ่งท่านก็เดินทางมาจากหลายสถานที่นะครับเอาสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับทุกๆท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว ก็หิวโหยด้านอาหารนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ นะครับ ท่านรับทานอาหารได้เลยนะครับตามเต็นท์ต่างๆนะครับซึ่ง เป็นอาหารซึ่งชาวบ้านนะครับ หรือว่าพี่น้องจากสถานที่ต่างๆได้ร่วมกันนำมาเป็น นะ โรงทานกับในการทอดกฐินพระราชทานในวันนี้ที่วัดโพเก้าต้น อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อท่านรับทานอาหารเรียบร้อยแล้ว นะครับ ท่านรับทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็ขอเชิญท่านนะฮะขึ้นมาบนศาลาการประเรียน มานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย ซึ่งทางคณะกรรมการวัดโพเก้าต้น ครับ โดยการนำของ พระเดชพระครู นะอาวุธวุฒิคุณซึ่งเป็นเจ้าวาดเป็นประธานของวัดโพเก้าต้นในการ ต้อนรับนะสาธุชน คนใจบุญนะครับ ที่มาร่วมกันถวาย พระกฐินนะครับพระราชทานในวันนี้ นะครับก็เชิญท่านพักตามอัธยาศัยไปก่อนที่จะถึงหมายกำหนดการต่างๆนะครับ สำหรับท่านที่มีความประสงค์นะครับ เดี๋ยวเพิ่งเดินทางมาถึงใหม่ๆหรือว่ารับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว นะครับรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว
1 2 3
ท่าน นะครับ
ฮัลโหล1 2 3 4
มีความประสงค์จะทำบุญร่วมกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับหรือท่านจะทำบุญร่วมกับ พี่น้องทุกๆท่านในการทอดกฐิน
ฮัลโหล1
พระราชทานในวันนี้ท่านก็มาทำบุญได้บนศาลาการประเรียนนี้นะครับ
ฮัลโหล1 ฮัลโหล1 2 3
บนศาลาการประเรียนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีพระเดชพระคุณพระครูนะครับ
ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล 1 2 3 4 5
อาวุธวุฒิคุณซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโพเก้าต้นก็
9 7
นั่งเป็นประธานอยู่
ฮัลโหล 1 2 3
บนศาลาการประเรียนนะครับ ฉะนั้นพี่น้องเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ฮัลโหล1 2 3 4 ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4
อยากจะร่วมด้วยนะครับในการทอดกฐินในวันนี้ ก็ขอกราบ ครับขอ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวนเวศหยุดแป๊บนึง เดี๋ยวนเวศหยุดแป๊บฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0มันทำไปทำไปฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ออกลำดับนิดนิดหนึ่งฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4เอาละแค่นี้นะ ล็อกไว้
รู้สึกเสียงมันอู้นะตัวโน้นนะพี่ทิสุก นะผมว่าเสียงมันอู้ตัวโน้นอ่ะ ครับครับ เสียงมันอู้นะตัวโน้นอ่ะ ที่รอผมว่าเสียงตัวโน้นอ่ะมันอู้ไม่ค่อยใสเหมือนตัวนี้นะ เสียงตัวโน้นอู้ เพราะใหม่ตัวโน้นนั้นเดี๋ยวเวลาเข้าพิธีการนะครับ